เฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเดียว อาเซียนมีจำนวนเพิ่มขึ้นรวมกันกว่า แปดจุดสาม ล้านคน ทุกหนึ่งนาที ฟิลิปปินส์จะมีเด็กเกิด สี่ คน ซึ่งต่างจากไทยและสิงคโปร์ ที่มีการเกิดของพลเมืองน้อยลงแต่อายุขัยยาวขึ้น โรงพยาบาล ดอกเตอร์จอร์จ ฟาเมรา เมโมเรียล ในกรุงมะนิลาเป็นโรงพยาบาลแม่และเด็กที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย คลอดลูกหนึ่งคนเพียง เจ็ดร้อย บาท หรืออาจจะฟรีสำหรับคนที่ไม่มีรายได้ด้วย สิบ ประเทศอาเซียนมีประชากรรวม หกร้อยสามสิบ ล้านคน มากที่สุดคืออินโดนีเซีย ขณะที่ฟิลิปปินส์มีน้อยกว่าอินโดนีเซียถึงเกือบครึ่ง แต่มีอัตราเกิดสูงสุดในอาเซียน นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก ซึ่งเชื่อว่าการคุมกำเนิดขัดต่อศาสนาและผิดศีลธรรม
ในขณะที่สามประเทศในอาเซียนที่มีเด็กเกิดใหม่ลดลง และคนแก่อายุยืนขึ้น ได้แก่ ไทย เวียดนาม และสิงคโปร์ ที่กำลังจะกลายเป็นสังคมคนแก่ ในเวียดนามฝ่ายหญิงจะมีโอกาสเลือกคู่มากกว่า เพราะความไม่สมดุลของประชากรเพศชายและหญิง ด้วยค่านิยมว่าลูกชายดีกว่าลูกสาว คนเวียดนามจึงพยายามมีลูกชาย ประชากรชายในเวียดนาม สองถึงสี่ ล้านคนอาจไม่มีคู่แต่งงาน สิงคโปร์มีอัตราเด็กเกิดใหม่น้อยกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา คนสิงคโปร์มุ่งแต่ทำงานจนไม่มีเวลาหาคู่ จึงเกิดอาชีพสอนหาคู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อสองเดือน คู่แต่งงาน รัฐบาลสิงคโปร์ให้การสนับสนุนการมีลูกโดยมีนโยบายช่วยเหลือสำหรับคนมีลูก รวมถึงให้สิทธิฝ่ายหญิงคลอดก็ยังได้รับเงินเดือนเต็มถึงสี่เดือนค่ะ
ประโยชน์ หนึ่ง ช่วยสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศในอาเซียนรวมทั้งประเทศไทย สอง ช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความยากจนจะลดลง สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึง มีสวัสดิการทางสังคมที่มั่นคงและมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น สาม สามารถช่วยแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การลดช่องว่างด้านการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนจะช่วยลดปัญหาการโยกย้ายถิ่นฐานของประเทศ ห้า การรวมเป็นตลาดเดียวกันจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนในภูมิภาครวมถึงประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งจะช่วยสร้างงานและรายได้แก่ประชาชน
หก ร่วมมือกันปรับระเบียบและกฎเกณฑ์ของอาเซียนที่จะเป็นไปได้ในทิศทางต่างๆ และขจัดการกีดกันต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนระหว่างกัน เจ็ด ช่วยให้ไทยสามารถแก้ปัญหาและความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ภัยพิบัติ ยาเสพติด การค้ามนุษย์ แปด ป้องกันความขัดแย้งและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อช่วยส่งเสริมสันติภาพในภูมิภาค เก้า ช่วยสร้างอำนาจต่อรองแก่ประเทศสมาชิกอาเซียนในเวทีโลกทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง สิบ ทำให้ได้รับรู้ถึงการอยู่ร่วมกันในครอบครัวที่เป็นครอบครัวกลุ่มใหญ่
จากการคาดการณ์เมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว สิบ ปี จะเกิดผลอะไรกับประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน และประชาคมอาเซียนจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ภายใต้สถานการณ์ที่มีพลังบวกและพลังลบที่กระทบต่อความเป็นปึกแผ่นของอาเซียน เงื่อนไขความจำเป็นในการพัฒนาทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ และปัญหาความมั่นคงของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกัน ยากที่จะทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหลายมีจุดยืนร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวในอนาคต ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ประเทศสมาชิกอาเซียนจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีความเป็นประชาคมมากขึ้น หรือมีการแยกตัวออกของสมาชิกอย่างกรณีประเทศอังกฤษ ที่แยกตัวออกจากสหภาพยุโรปนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะอาเซียนดำรงอยู่อย่างคนเอเชียหรือที่เรียกว่าวิถีแห่งเอเชีย ไม่บังคับให้ต้องปฏิบัติอย่างเดียวกันถ้าไม่พร้อมปฏิบัติ และด้วยวิธีทางของคนเอเชียจะก้าวหน้าไปถึงขั้นการเป็นประชาคมที่มีความสมบูรณ์ตามเป้าหมายที่จะเกิดการรวมตัวเป็นตลาดเดียว วิสัยทัศน์เดียว หรือเอื้ออาทรต่อกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ยังคงต้องใช้เวลานานกว่า ห้าถึงสิบ ปี ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความใฝ่ฝันอันสูงสุดที่จะรวมตัวกันเป็นสหภาพอย่างสหภาพยุโรป และนี่คือเนื้อหาและสาระสำคัญจากการดูคลิปวิดีโอ อาเซียน Beyond สองพันสิบห้า ในรายวิชาอาเซียนร่วมใจค่ะ จัดทำโดยสมาชิกกลุ่มที่หนึ่ง นักศึกษาสาขาประวัติศาสตร์เพื่อการสื่อสารสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ